สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะวันนี้มาพอกับบ่าวเซียงคนเมืองศรีคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาเมนูเด็ดมาฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ งัวน้อยเกือกตมพี่น้องอันนี้แจ่วกับเพียอิหยังปรุงมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้เฮ็ดในเบิ่งนะครับเนี่ยนะอันนี้ปรุงแล้ว เหลือแต่ใส่ผักผักก็หั่นมาแล้ว ใส่เบลือเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปัดทั่วมีหลาย นี่พี่น้อง อวดตัวเลยนี่มือ ทีนี้เมนูเด็ดมื้อนี้ เฮ็ดงัวน้อยเกือกตมพี่น้องครั้งแรก นี่เลือดบ่ได้ใส่ ใส่แต่เพียครับ ใส่แต่เพียครับผมใส่แต่เพีย ผัก ผักแกมก็มี ผักกรอบผักกรอบพวกเรานะครับ แล้วก็มะระขี้นกขายบ่ได้ครับพี่น้องขายบ่ได้ขายบ่ได้ของแซ่บ แหมลูกโดดลูกโดด มันเป็นลูกโดดครับลูกวานมันหลายมันหลายหน่วยเนาะ แล้วก็ผักชีลาว ผักกาดหินนะพี่น้องเนาะ มาสิปรุงให้พี่น้องมึงเด้อ ลองมึงพี่น้องมึง นี่ครับ เนี่ยเมนูเด็ดครับมื้อนี้ งัวน้อยเกือกตมนะ หั่นลูกเต๋า อ๊าดตัว คักพี่น้องคักนี่ลูกโดดครับ หวานลง ดึงไป มะระขี้นก หอมหัวใหญ่ อันนี้ หอมหัวหน่อยพี่น้อง เนี่ยเอามาแต่บ้านครับผมหอมหัวหน่อยมาแต่บ้านเมื่อบ้านมันหันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถือโอกาสได้มาพอดีเนาะ ปลูกเองปลูกเองครับผม เฮ้ย หัวตัวหรือเป็นพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ซิมพี่น้อง มาพี่น้องมา อือหือ อือหือ อู้ครับพี่น้องเก่าบ่ได้หนึ่งเอง หั่นลูกเต๋าเลยนะแต่ว่าตับ กับเครื่องในมัน มันคำเนาะพี่น้องเนาะบ่คือยามมื้อเช้าคืออยู่บ้านของเราเนาะ ผมก็เลยเอาแต่เนื้อ แต่ปึกเอาล่ะครับ จำตัว เฮ้ยนี่ลูกเต๋า อื้อหือ บักทีดาว อื้อหือ มันรับขี้นก หอมพี่ อืมอืมอืม ครับอีอืม อืม ว่าเมนูนี่เด็ดดีๆพี่น้อง มันหน่อยกับต้มเนาะ ผักกัด อืม ผมบอกขึ้นมา อืม มันเก่า หอมบัวมันตะบัด อืม อืมหั่นหมูเตา อืม ครับอืม อ่าสุดยอด เมนูเด็ดนี่เด็ดดีๆ อืม อ๋อ ประกาศหิน อืม เมนูนี้ต้องสดเอาพี่น้อง ลูกโดด คุยเห็นบ่คัก อืม มันได้นำในเนื้อสดเอานะ อืมสดจังซี่ สดจังซี่ สดแล้ว ใช้ลูกโดด ขมมะระขี้นก หมดเท่านั้น แล้วเกือกตม เนี่ย แซ่บ เอาหัวเนี่ย มะระขี้นก จำ เพราะว่าเมนูนี้มันต้องสดพี่น้อง ลูกโดด เห็นปะ โอ้ผมดำๆ ลูกโดด ไอ้ที่ตัวมีตับกับเครื่องในเนาะตามที่เก็บไหมพี่น้อง มันคำ เจ้มสูบ คุยผัก เอาละ เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด กับหอมบัว เตือนหนาที่เฮ็ด เต็มสูตรให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮ็ดแบบใด เพื่อนี่ลองเฮ็ด ได้ผล อืม เจ้า ใช้แต่เปียบ่พอ ใจดีไปกับเบิดขวด จวดมันอืม อืม เต็มปากเต็มคำ ให้นุ่งเตาเลย คักเด้อ อืม ข้าวเหนียวสือมันมาก เหนียวอี ต้องใช้อุ่นสามมื้อแล้วคือ อืม สามตัว เลือด ไม่ใช่ ถ้าจะเปียกก็ดี อืม เรียกน้ำเอาน้ำเอา มันเนี่ยขึ้นจะอิ่มนะพี่น้อง อืม ขออภัยนะครับเอื้อม โอ้เดี๋ยวการมีเลย อืม หลวก ครับครับ อืม เงินหน่อย อืมเดี๋ยว โอ้เด็ดพี่น้องเด็ด โอ้ดีเด็ดเมนูนี่ เดี๋ยวทีหลังสิเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่งนำ ว่าปรุงจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ เทื่อนี้มันฟ้าวโพด มันค่ำ เลิกงานมาเนาะครับข้าวก็ซื้อบ่ได้บ่ได้มาไว้ มันบ่แน่นอนว่าสิมีโอบ่มีโอจั่งซี้ ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ติดตามรับชมรับฟัง บ่เบิดอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อครับแรกๆก็ นำเอานำเอาเพิ่นตีกลองแรงคือว่า นี่นะ สุดท้ายเนาะครับเนาะ กินอิ่มแล้วหนังตามันก็นั่นอีหยังคือเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เนี่ย ว่าไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม ให้บ่าวเซียงเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ พ้อกันคลิป